สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแนะนำ วิธีการทำ ตะเกียงหรือว่าโคมไฟจากส้มนะครับ นี่เป็นส้มธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะ ที่เรากินกันทั่วๆไปเนี่ยซื้อได้ตามตลาดเนี่ยนะถูกซื้อจากตลาดมาเหมือนกัน วิธีการก็คือก่อนอื่นให้เรา เอาส้มมานี่นะ เดี๋ยวลอกอันนี้ออกก่อน โอเค นี่นะฮะ ได้ส้มมาหนึ่งลูกแล้ว จากนั้นให้เอามีด นี่ครับมาค่อยๆตัดเปลือกส้ม ให้รอบๆเลยนะโดยให้ตัดแนวขวางอย่างนี้นะฮะนี่ขั้วจะอยู่ทางนี้กับทางนี้นะ เลยตัดแนวขวางอย่างนี้ นี่ ตัดให้ตรงๆนะฮะ ให้ครบรอบเลยนะฮะให้มาบรรจบกันเลย นี่ถ้าน้องๆที่เป็นเด็กๆทำก็ระวังมีดหน่อยนะฮะระวังมีดจะบาดมือได้ นี่โอเค เมื่อมาบรรจบกันแล้ว ให้เรา ค่อยๆปอกเปลือก ด้านใดด้านหนึ่งออกก่อนนะ ในที่นี้เราจะ ปอกด้านไหนดี ปอกด้านบนออกก่อนดีกว่า นี่นะ ค่อยๆลอกค่อยๆลอกออกอย่างนี้นะ นี่ ลอกออกลักษณะนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่อยๆลอกนะฮะอย่าให้เปลือกมันฉีกนะ โอเค ลอกไปเรื่อยๆ นี่ ตอนนี้ผมก็คลำไปเจอขั้วของที่เป็นเส้นตรงกลางของส้มแล้วนะ อุ้ย ฝั่งไหนหลุดเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูก่อน นี่ ในที่สุดเราก็ลอกออกมาได้แล้ว โอเค นี่ฮะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะ นี่ จากนั้นตรงนี้ครับ ต้องให้ระวังหน่อยตรงนี้ นี่นะ ให้เอามีดเลาะๆตรงนี้ครับ เพราะว่าเราจะเน้นเก็บแกนตรงกลางนี้ไว้นะ นี่ แกนกลางนี้ เดี๋ยว นี่นะ แล้วตรงนี้ก็ค่อยๆเลาะ รู้สึกว่าน้ำส้มเนี่ย กระเด็นกระจุยกระจายแล้วตอนนี้ นี่นะให้ค่อยๆเลาะก่อน ค่อยๆเลาะเปลือก น้ำส้มหยดลงไปนะ เปลือกนี้ไว้ไกลก่อน เปลือกนี้อย่าทิ้งนะฮะ เดี๋ยวเราต้องใช้อยู่นะ นี่นะมันจะออก ผมเพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันจะออกช้านิดหน่อยนะ นี่เส้นมันจะมีเส้นตรงกลางของเนื้อส้มฮะ นี่มันเป็นเส้นตรงกลางอย่างนี้ เราดึงออกมาซีกหนึ่งก่อนก็ได้ ใส่ปาก นี่นะ คราวนี้ก็จะแกะง่ายแล้วฮะเนี่ย จะแกะง่ายแล้ว เดี๋ยวผมหาถุงอะไรมาลองหน่อย เอาจานมา จานใส่เนื้อส้ม นี่นะค่อยๆแกะ อย่าให้ไอ้เส้นตรงกลางมันขาดนะเราเก็บไว้นะ ไว้เป็นชนวนของตะเกียง ชนวนเอาไว้เดี๋ยวเราจะจุด เหมือนเทียนเนี่ยนะ อุ้ยโอ้โหเกือบขาดแล้วเนี่ย ต้องเบาๆมือนิดนึงนะ นี่ไง โอเค ขยับมาตรงนี้หน่อย นี่เหลืออีก2ซีกเอง เดี๋ยวก็แกะออกเสร็จละ นี่ครับ นี่เหลือส้มอีกซีกเดียวนะตรงนี้ต้องระวังนะฮะ ต้องให้เหลือเส้นกลาง โอเค นี่ไง ก็จะเหลือเส้นกลางตรงนี้นะฮะนี่ ที่เราจะเอาเป็นชนวน ของ จุด เทียนนะฮะจุดเอ้ยไม่ใช่จุดเทียนดิเดี๋ยวจุดเป็นชนวนจุดตะเกียงของเรานะ นี่ขั้นตอนต่อมาอันนี้ที่เราไม่ให้เพื่อนๆเอาทิ้งเพราะว่า เดี๋ยวเราจะใช้ต้องได้ใช้อยู่นะฮะ จำเป็นฝาตะเกียงตรงนี้เนาะนี่จะได้ประกอบส้มเป็นผลอีกครั้งหนึ่ง เอ๊ะเราจะทำเป็นรูปอะไรเดีย นึกว่ารูปอะไรสวยดิ จะทำเป็น จะแกะเป็นรูปดาวดีกว่าเนาะ ทำเป็นรูปดาว ชิบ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  ดาวอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะเพราะว่า อะไรเดี๋ยวความเป็นศิลปินไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมีความอาร์ตเท่าไหร่ นี่ครับทำเป็นรูปดาว ในเหลี่ยมหายเหลี่ยมหาย โอเค แววเราก็ได้ รูปดาวบนเปลือกส้มละ ถ้าไม่เหมือนดาวเดี๋ยวเราก็มาแต่งอีกทีนะ โอเคเอา ดาวไม่แหว่งฮะเดี๋ยว ทำรูปดาวให้เหมือนดาว กันสักหน่อยเข้ากับช่วงนี้ที่มีฝนดาวตกตอนกลางคืนด้วยนะ นี่ เริ่มเป็นเหมือนดาวขึ้นมาหน่อยละ ตรงนี้ เดี๋ยว เฉือนให้มันลึกเข้าไปอีกหน่อย โอเคในสุดก็เป็นดาวแล้วนะนี่พอได้เนาะ พอละ นี่นะครับคือที่เราจะทำเป็นตะเกียงนี่นะ ตรงนี้เราจะใส่น้ำมัน น้ำมันที่ใช้ก็เป็นน้ำมัน เนี่ยน้ำมันที่เราใช้ทอดอาหารทั่วไปเนี่ยนะ นี่ พอดีที่บ้านมีขวด ไม่ได้ใช้ก็มาแกะ กันเลย โอเค จากนั้นเราก็เอามาเติมเอามาใส่ตรงนี้ครับ ใส่ตรงนี้ ใส่อย่าให้ท่วมชนวนนะให้เหลือชนวนโผล่ขึ้นมานิดนึง นี่เราก็ใส่ไม่มากเท่าไหร่ประมาณนี้นะ โอเค นี่เราก็จะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะมาจุดไฟกันดูนะฮะมาดูกันว่าจะติดหรือเปล่านะ นี่ผมลองดูจุดดู ไม่ติด <laughs> มันติดยากเลยอะ เดี๋ยวนะ จะติดหรือเปล่าเอ่ย จะติดไหมเอ่ยจะติดไหมเอ่ย รอดูครับรอดูผลนะ เพื่อนๆว่ามันจะติดไหม ไม่ติดอีก เดี๋ยวเขย่าให้น้ำมัน มัน <laughs> ไปโดนตรงนั้นให้ มีความมันหน่อยจะได้ติดไฟ นี่ในที่สุดก็ติดแล้วครับ นี่ไง ตะเกียง จากส้มของเรา <laughs> สวยไหมฮะ นี่ไงฮะ ติดสว่างไสวแล้วนะเพื่อน ดูดิ สวยมากๆครับ นี่เราก็เอาฝาตรงนี้นะมาครอบมาเอามาปิดไว้ นี่ โอ้โห สวยนะ สวยใช้เล่นเลย ดูสิ นี่ เราจะซูมให้เพื่อนดูใกล้ๆนะ เปลือก อันนี้เป็น ตะเกียงที่ทำจากเปลือกส้มนะ โอเค สวยไหมฮะ สวยเนาะ นี่ครับ เพื่อนๆก็เอาลองเอาไปทำกันดูนะฮะ ทำไม่ยากครับ ตะเกียงแฟนซีสวยๆจาก เปลือกส้มนะฮะ นี่ผมก็ได้แนะนำทุกขั้นตอนไปละ นี่ฮะ เป็นลักษณะนี้เลย นี่ ครับ โอเค โอ้โห นี่ครับเพื่อนๆ สวยไหม นี่ โคมไฟจากเปลือกส้มนะ โอเค เฮ้ย มันเหมือนเราเอามือจับพระอาทิตย์เลยว่ะ สวยไหมเพื่อนๆ สวยไหม สวยนะฮะ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วฮะ ตอนนี้เราทำสองลูกแล้ว นี่ อันนี้ เราทำเป็นลายแบบนี้นะฮะ คือรูข้างบนมันไม่มีรูให้ควันให้ไฟขึ้นออก มันก็เลยเป็นควันมาติดตรงนี้นะ แต่อันตรงนี้เป็นรูปดาว ซึ่งอากาศจะระบายดีกว่านะ ก็เลยสว่างไสวสวยงามเลยนะ เพื่อนๆว่าเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนพระอาทิตย์ไหม นี่สวยงามครับ โคมไฟจากส้มเปลือกส้มนะ นี่เรามาดูมุมข้างๆ นี่ โอ้ยพระอาทิตย์สองดวง นี่ อันนี้เราปิดไฟเพื่อสร้างบรรยากาศให้มันมืดๆหน่อยนะ นี่ถ้าเราเปิดฝามันดูมันก็เป็นอย่างนี้ สว่างไสวแล้วนะ นี่ โอ้ย โอ้เจิดจรัส ติดนานด้วยนะเนี่ย ติดนานด้วยว่ะ นี่ไง สวยไหมเพื่อนๆ นี่นะ อันนี้เริ่มดำละ เราต้องทำเป็นลายอื่น อย่าทำเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดำ ต้องทำเป็นรูปที่มันโล่งๆขึ้นข้างบนนะ ให้ไฟมันได้ ให้เปลวไฟมันได้ลอยขึ้นไปข้างบนหน่อย แต่อย่างนี้ไม่มีปัญหาเนาะ รูปดาวเนี่ยนะ เพราะว่าข้างบนมันโปร่งอยู่แล้ว นี่ สวยงาม เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ ไม่ยากนะ เราเรียกอะไรเนี่ยตะเกียงจากเปลือกส้มหรือว่าโคมไฟจากเปลือกส้มก็ได้นะ นี่สวยงามครับ เพื่อนๆสามารถ สร้างสรรค์รูปที่แกะสลัก บนเปลือกส้มฝาด้านบนเนี่ยให้สวยงามตามฝีมือและความชอบของเพื่อนได้เลยนะครับ นี่ผมอาจจะไม่แกะไม่สวยเท่าไหร่เนาะ นี่ครับผม ลองไปทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ tipsa.com ฮะ